คุ้นตากับกางเกงรูปแบบนี้ไหมคะ มันก็คือกางเกงโจงกระเบนล่ะค่ะ ของเด็กๆเขา เวลาเราจะเริ่มรีดให้เราเริ่มรีดจากหน้านางก่อนค่ะ ดึงหน้านางออกมาจากตัวของกางเกงไปเลยค่ะ แล้วก็สวมไว้ที่หัวโต๊ะใหญ่แบบนี้ แล้วก็รีดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จับช่วงตะเข็บให้ตรงกันค่ะ แล้วก็ จับช่วงตะเข็บแล้วก็ดึงขึ้นไปที่หัวโต๊ะ ตัวใหญ่ที่สำหรับเราจะใช้รีดผ้าค่ะ แล้วก็ใช้เตารีดรีดลงไปค่ะ แต่วิธีการรีดเนี่ยก็จะรีดแค่เฉพาะช่วงหน้าขาค่ะ ก็จะยังไม่รีดไปจนถึงตะเข็บด้านข้าง ช่วงตะเข็บด้านข้างเราจะไม่รีดทับให้เกิดสันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตะเข็บแล้วก็กดตะเข็บให้มันเรียบ มันจะสวยกว่าค่ะ อันนี้คือวิธีการสำหรับการรีดช่วงตัวค่ะ บางคนก็ไม่รู้ว่าจะรีดยังไงสำหรับกางเกงโจงกระเบนแบบนี้ หลายคนก็จะรีดทับไปเลย ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดค่ะ แต่ถ้าจะให้สวยงามก็คือไม่ต้องรีดทับตะเข็บค่ะ ให้รีดเป็นตะเข็บข้างๆลำตัวของกางเกงอ่ะกลมไปเลยจะสวยกว่าค่ะ เวลาใส่แล้วมันจะพองแล้วก็สวยค่ะ แล้วก็รูปลักษณ์ก็จะเหมือนโจงกระเบนมากขึ้นค่ะ เมื่อเราเสร็จช่วงตัวแล้วต่อมาเรามาเก็บช่วงตะเข็บค่ะ สังเกตไหมคะช่วงสะโพกของกางเกงเขาจะพองเพราะว่ารูปทรงของกางเกงเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้วิธีการดึงขึ้นไปบนโต๊ะตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดกดตะเข็บไปเลยค่ะ ส่วนไหนที่ยังไม่ถึงก็ใช้วิธีการเก็บค่ะ หมุนไปตาม ท้ายโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อนี่แหละค่ะ แล้วก็เก็บแล้วก็หมุนไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับกางเกงโจงกระเบนง่ายไหมคะ ถ้าเกิดว่า มีตัวช่วยแบบนี้มันจะทำให้การรีดเสื้อผ้าเนี่ยมันได้รูปได้ทรงมากขึ้นค่ะ เพราะว่าผ้าบางชนิดเนี่ยถ้าเรารีดได้ทรงแล้วมันจะใส่แล้วมันดู smooth ตาแล้วก็ดูสวยกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับกางเกงโจงกระเบนค่ะ แล้วเวลาใส่แล้วก็มันก็จะกลมไปเลยค่ะ ตะเข็บก็จะไม่ขึ้นสันค่ะ นี่เป็นรูปทรงแบบนี้เลยค่ะ แม่ๆลองไปดูนะคะ ลองลองทำดูค่ะ